ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลย เราจะมารีวิวเจ้าตัวละครหน้ากากหวานนะครับตัวละครระดับ SR ยอดนิยมที่ทุกคนหรือว่าทุก ID เนี่ยต้องมีแล้วก็ต้องปั้นไว้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้รู้ความสามารถ skill ของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานกันเป็นอย่างดีนะ แต่ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าหน้ากากหวานตอนที่มันขึ้น 6 ดาวกันนะครับผมว่าเจ้าตัวละครอย่างหน้ากากหวานเนี่ยตอนขึ้น 6 ดาวแล้วมันตีแรงแค่ไหนนะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายด้วยนะครับผมว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้ตัวละครหน้ากากหวานของเรานะตีแรงๆนะครับผมซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆที่เราปั้นเจ้าหน้ากากหวานกันใน ID เนี่ยก็เพราะว่าจะเอาไปตีบอสกิลนะครับเพราะงั้นเนี่ยความแรงของเจ้าหน้ากากหวานก็เป็นเรื่องสำคัญนะแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูรายละเอียด skill ของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานกันก่อนละกันว่าเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมมันมีความสามารถอะไรบ้างสำหรับ skill แรกนะครับจะมีชื่อว่าดาบลงทัณฑ์โจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยว สร้าง damage จาก 105% พลังโจมตี skill ulti นะครับผมชื่อว่าหมัดสยบมาร skill ulti เนี่ยจะทำการโจมตีเป้าหมายแนวหลังนะครับ 2-5 ครั้ง แต่ถ้าอัพอาวุธ 3 ดาวเนี่ยก็จะอัปเกรดเป็น 3-5 ครั้ง สร้าง damage จาก 500%พลังโจมตี ส่วน skill passive นะครับจะมีชื่อว่าเคียดแค้นริษยานะครับสำหรับ passive เนี่ยถ้าโจมตีเป้าหมายนะครับจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะรับ damage 2 รอบ เมื่อติดสถานะรับ damage นะครับเมื่อโจมตีเนี่ยจะเสริม damage จากโบนัสพลังโจมตี 50% นะครับแต่ถ้ารับหน้ากากหวานขึ้น 5 ดาวเนี่ย passive ก็จะเด้งขึ้นไป 70% นะครับและ skill call นะครับจะมีชื่อว่าพลังไอดอล skill call ขั้นต้นนะครับถ้าเราเอาชนะตัวละครฝั่งศัตรูได้เนี่ยเราจะได้รับพลังงาน 6 จุดทันทีโดยการต่อสู้ในแต่ละสนามจะเกิดขึ้นเพียง 1 ครั้งเท่านั้น ส่วนเอฟเฟกต์ขั้นสูงนะครับแต่ละรอบที่ตัวละครฝ่ายเราเคลื่อนไหวนะครับผมตัวแรกเนี่ยจะได้รับผลกระหน่ำนะครับเอฟเฟกต์ call level 2นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้จะได้รับพลังงาน 2 จุดเอฟเฟกต์ call level ที่3นะครับเมื่อตัวละครใดๆนะครับทำการต่อสู้แล้วแพ้เนี่ยฝ่ายตนเองจะได้รับอัตราดูดเลือด 30% นะครับจนกระทั่งสิ้นสุดการต่อสู้และเอฟเฟกต์ call level ที่5นะครับแต่ละรอบนะครับตัวละครที่ได้เคลื่อนไหวเป็นตัวแรกเนี่ยจะได้รับผลกระหน่ำนะครับมีระดับสูงถึง 50% ไอ้ผลกระหน่ำที่ระดับสูงถึง 50% เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มพลังโจมตีสูงสุด 50% ให้ตัวละครที่ได้รับผลกระหน่ำนะครับคือปกติแล้วเนี่ยเวลาตัวละครเราเข้าสู่สถานะกระหน่ำมันก็จะเพิ่มพลังโจมตี 30% นะครับแต่ call หน้ากากหวานเวลสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าที่มันบอกว่าระดับสูง 50% ก็น่าจะหมายความว่าเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 50% ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียด skill ของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานที่ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้ดีแล้วนะครับผมและก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับหลังจากอัปเดตล่าสุดเจ้าหน้ากากหวานก็ได้มี costume ใหม่มาแล้วนะครับจะเป็น costume ที่มีชื่อว่าเพลงรักสีขาวนะอันนี้ก็สวยดีนะครับสำหรับ main หน้ากากหวานหรือว่าชอบหน้ากากหวานก็สามารถซื้อใส่ได้นะว่าหน้ากากหวานก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวละครนะครับผมที่สามารถอยู่คู่กับ ID เราไปได้อีกนานนะครับเพราะว่ามันจะเป็นในการตีบอสในการลง PVP ต่างๆนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเสียงพูดของเจ้าหน้ากากหวานกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมีเสียงพูดอะไรในเกมบ้าง
速やかに正義を執行したまでさ。
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなので。
เป็นตัวละครระดับ SR นะครับที่มีเสียงพูดถึง 2 ประโยคนะมากกว่าตัวละครระดับ SSR บางตัวด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูการใส่เซตอุปกรณ์นะครับผมว่าเราจะใส่เซตอุปกรณ์เซตไหนนะครับที่จะทำให้หน้ากากหวานของเราเนี่ยตีแรงๆนะสำหรับเซตอุปกรณ์ของเจ้าหน้ากากหวานเนี่ยผมก็มีมาแนะนำอยู่เซตเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมอยากแนะนำว่าถ้าใส่เป็นเซตได้ควรจะใส่เป็นเซตดีกว่านะครับนั่นก็คือเซตป่าเถื่อนนะคือเซตป่าเถื่อนนะครับมันจะสร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก 30% นะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถในการยิงศัตรูในแนวตั้งเดียวกันนะครับอีกทั้งเป้าหมายหลักเนี่ยยังจะได้รับ damage โบนัสเพิ่มเติมในจำนวนที่เท่าตัวอีกด้วยนะครับผมคือเป็นเซตที่เหมาะกับเจ้าตัวละครที่ตีเป้าหมายเดี่ยวแรงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหวานหรือว่าโบลอนนะครับควรจะใส่เซตนี้นะคือมันสามารถเอาไปลงได้ทั้ง PVP นะครับผมแล้วก็ PVE และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับในการที่เราจะเพิ่มความแรงให้ตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยก็จะเป็นตรงการ์ดเฉพาะนะครับไอ้ตรง item เฉพาะตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะสำหรับตัวละครหน้ากากหวานเพราะถ้าเรายังไม่อัพขึ้น3ดาวเนี่ยมันก็จะทำการโจมตี ulti นะครับ 2-5 ครั้งแต่ถ้าเราอัพขึ้น3ดาวนะครับมันก็จะโจมตี 3-5 ครั้งอันนี้ก็จะเพิ่ม damage มาได้เยอะมากๆนะในการลงบอสกิลนะครับต่อไปก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้เจ้าหน้ากากหวานนะครับมันจะอยู่ตรงเมนูไซตามะนะครับเมื่อเราเข้ามาที่ story นะครับแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีรูปของราชาทะเลลึกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นภารกิจรองนะครับหรือว่า quest รองที่เราจะมาเลือกประสานภาพได้พอเรากดเข้าไปดูนะครับสำหรับเจ้าไอราชาทะเลลึกบทที่8เนี่ยมันก็จะมีความสามารถนะครับถ้าเราประสานมาได้มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้สายต่อสู้เนี่ยบวก 15% คือสายต่อสู้ในเกมนี้นะครับหน้ากากหวานมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นสายต่อสู้คือถ้าได้รับ buff ในการเพิ่มพลังให้สายต่อสู้ 15% เนี่ย damage ของมันก็จะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากรู้ว่าจะทำยังไงให้ตัวละครหน้ากากหวานตีแรงเนี่ยหลักๆก็จะเป็นการอัพประมาณนี้นะส่วนนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการอัพพวก figure ฝึกฝนอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างบวกอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ได้บวกแบบเด่นชัดเหมือนพวกอุปกรณ์นะครับการเฉพาะหรือว่าไอ้ตรงหน้าการประสานรูปไซตามะนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเจ้าหน้ากากหวาน6ดาวของผมนะครับถ้าเอาไปตีบอสกิลเนี่ยมันจะทำ damage ได้รุนแรงขนาดไหนนะครับก่อนจะไปตีบอสนะครับเกือบลืมให้ดู damage นะครับผมก็ค่าพลังโจมตีของหน้ากากหวานของผมใส่เซตป่าเถื่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 116,000 นะครับก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปตีบอสกันดูแล้วกันแล้วก็มากันที่หน้าการตีบอสกันนะครับสำหรับการตีบอสในวันนี้เนี่ยตัวละครสายต่อสู้จะสร้าง damage ต่อบอสเพิ่มขึ้น 15% นะครับเพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยหน้ากากหวานของผมเนี่ยอาจจะตีแรงมากกว่าเดิม 15% นะครับส่วนโบนัสในการเพิ่ม damage ต่อบอสตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 43% นะก็เดี๋ยวเราไปดูการตีบอสกันนะครับแต่ก่อนจะไปดูการตีบอสเรามาดูการจัดทีมก่อนนะครับสำหรับการจัดทีมในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะจัดทีมประมาณนี้นะจะมีราชาน่านฟ้าดรจีนัสโซนิกนะครับ3ตัวหน้าเนี่ยผมจะใส่เป็นเซตชุดสูทมาเลยนะครับส่วนแนวหลังก็จะมีจักรพรรดิเด็กบิทคิงแล้วก็หน้ากากหวานนะครับจักรพรรดิเด็กจะใส่เป็นเซตชุดสูทนะบิทคิงจะใส่เป็นเซตมาเฟียหน้ากากหวานจะใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับก็เดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยแล้วกัน สำหรับการตีบอสในคลิปนี้ผมจะปล่อย auto แล้วกันนะครับเพราะว่าผมได้ไล่ความเร็วเอาไว้ตามที่ผมต้องการเรียบร้อยก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมานั่งกดเองนะครับอันนี้เด็กก็เปิดไปนะครับมาดูหน้ากากหวานตีกันก็4รอบอยู่ที่2ล้าน4นะครับเดี๋ยวต้องมานับตอน5รอบนะว่ารอบแรกในการตีเนี่ยบอสมันยังไม่ติดสถานะกระดูกหักแล้วก็สถานะบทขยี้นะครับจะทำให้มันได้รับ damage ไม่เต็มที่ก็มาดูรอบที่2นะครับรอบนี้บอสก็ติดสถานะกระดูกหักแล้วก็สถานะบทขยี้นะครับมาดูหน้ากากหวานผมตีกัน3รอบนะครับอยู่ที่2ล้าน3นะถ้า5รอบผมเดาๆว่าน่าจะอยู่ประมาณ3ล้านนะครับอาจจะ3ล้านถึง3ล้าน5นะก็มาดูกันว่าในคลิปนี้จะตีถึง3รอบจะตีถึง5รอบหรือเปล่านะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งหน้ากากหวานนะครับ มานับกันว่าจะครบ5หรือเปล่า1 2 3 4นะครับ4รอบอยู่ที่3ล้าน1นะก็ถ้า5รอบก็น่าจะอยู่ประมาณ3ล้าน5ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าในคลิปนี้จะตีถึง5รอบหรือเปล่านะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งแล้วกันหน้ากากหวานนะครับขอให้ถึง5รอบนะ1 2 3 4นะครับ4รอบอยู่ที่2ล้าน9นะ อันนี้ผมนั่งลุ้นอยู่นะครับให้ถึงเธอหน้ากากหวานเนี่ยมันตีครบ5รอบนะอยากรู้ damage ว่ามันจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคหน้ากากหวานนะครับ1 2 3 4 5นะครับอยู่ที่3ล้าน5ตามที่ผมคาดคำนวณเอาไว้จริงด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า damage มันจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่านะเพราะว่าหน้ากากหวานเนี่ยอย่างที่รู้กันว่ามันเป็นตัวละครที่ damage ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับอ่ะรอบสุดท้ายนะครับ1 3 4 5นะครับ3ล้าน8 3ล้าน8ถึง3ล้าน5นะครับประมาณนี้นะ damage สูงสุดที่ผมทำได้ต่อบอสเกเรวันนี้ก็อยู่ที่3ล้าน8นะครับที่มันสูงขนาดนี้ก็เพราะว่าวันนี้นะครับมันทำการเพิ่ม damage ให้สายต่อสู้ตีบอสได้แรงขึ้น 15% คือถ้าวันไหนมันไม่ได้เพิ่ม damage ให้สายต่อสู้เนี่ยผมก็จะตีหน้ากากหวานตีสูงสุด5รอบจะอยู่ที่ประมาณ3ล้านถึง3ล้าน4นะครับอันนี้เป็นของผมนะถ้าใครปั้นมาแรงกว่าผมก็จะมีถึง4ล้านได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ปั้นหน้ากากหวานมากสักเท่าไหร่เพิ่งมาปั้นช่วงที่จะทำคลิปนี้นี่แหละครับผมให้มันขึ้น6ดาว damage ก็จะอยู่ประมาณนี้นะส่วนในคลิปนี้ของผมทำได้เนี่ยก็จะเป็น31ล้านก็เป็นประวัติศาสตร์สูงสุดเลยนะครับหน้ากากหวานทำคนเดียวไปได้18ล้านคือปกติเนี่ยผมตีบอสสูงสุดก็จะอยู่ประมาณ26-27ล้านประมาณนี้นะครับแต่วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่มสายต่อสู้นะครับ 15% damage มันก็เลยพุ่งขนาดนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะปั้นหน้ากากหวานนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ใช้หน้ากากหวาน5ดาวนะครับ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ 23-24 ล้านนะครับพอปั้นขึ้น6ดาวมันก็จะอยู่ที่ประมาณ26ล้านขึ้นไปนะครับในแต่ละรอบนะซึ่งมันก็อยู่กับกิลเราด้วยนะครับผมว่าได้ทำการตีขับไล่เจ้าพวกโจรไปมากมายขนาดไหนนะครับเพราะว่าโบนัสตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญในการตีบอสนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงประมาณนี้ละกันหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นถึงความแรงของเจ้าหน้ากากหวาน6ดาวนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ